รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
Amarin Tiwi.
หนูทดลอง Little Explorers
สนับสนุนโดยบ้านและสวนช้อปปิ้งวีคจองบูธ ศูนย์ เก้า ศูนย์ หนึ่ง เก้า เจ็ด แปด สาม หนึ่ง ศูนย์
แบมือมาเลยค่ะ เฮ้ย นี่ อ้าว
อ้าวแล้วทำไมเราทิ้งเมล็ดเขาไปล่ะ
จักรจี
จักรจี
ขนลุกอะ
ข้างบนมีต้นอะไรรู้จักไหม
ต้นตะขบ
โอ้โห ลูกหม่อน ทีนี้หนูใช้มือเด็ดได้ไหม มาพี่เวเก็บบันไดให้เอามือ
ไม่กล้ากลัวขนมันติดมือ
ไม่ค่ะ ไม่ติด เอาไข่แดงใส่นี่ อ้าว ว้าย
โอ้โห
ว้าย โอ๊ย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 ช่วงเด็กฝึกงานสวัสดีค่ะพบกับน้องชาบูในรายการหนูทดลอง Little Explorers วันนี้น้องชาบูเนี่ยพาเพื่อนๆมาบ้านพี่สาวคนหนึ่งนะคะที่ทำอาชีพเกษตรกรนะคะทั้งปลูกผักทำทำอะไรเองมากมายเลยค่ะ
ชาบูเห็นไหมว่าบ้านพี่เขาอะพื้นที่อาจจะไม่ได้เยอะมากแต่ว่าเขาใช้ทุกมุมได้ประโยชน์สุดๆเลย
หนูคิดว่าหนูอยากไปฝึกงานกับพี่เขาจังเลยอะ
อ่างั้นเราไปหาเขากันเลยไหม
ใช่ไปกัน
โอเคไปกันค่ะ
สวยอะอันนี้ต้นอะไรอะ
ต้นเฟื่องฟ้าค่ะเหมือนซากุระเลยใช่ไหมคะ
เหมือนต้นซากุระเลย เรื่องนี้เหมือนเด้เลย
เนี่ย
จ๊ะเอ๋
อุ้ย
สวัสดีค่ะพี่ปูเป้
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่สวนของบ้านพี่ปูเป้ ปูเป้ทำเองค่ะ
พี่ปูเป้ค่ะตอนเดินเข้ามาน้องชาบูบอกว่าพี่ปูเป้เป็นเกษตรกรด้วยแต่เอ๊ะเราทำเกษตรในพื้นที่บ้านอย่างนี้แล้วเหรอคะพี่ปูเป้
ค่ะ ใช่ค่ะ จริงๆมันมีได้หลากหลายนะคะ แต่ว่าอันนี้เป็นโมเดลเล็กๆให้กับคนที่อยากลองปลูกผักสร้างพื้นที่ทางอาหารให้กับตัวเองในบ้าน
เรียกว่าเป็นเกษตรคนเมืองอะไรแบบนี้นะคะ
ใช่
ตอนเกษตรคนเมือง
รู้จักไหมคะนี่อะไร
มะเขือเทศ
โอ้โห เก่งมาก น้องชาบูทานผักหรือเปล่าคะ <laughs> ก็จะมีดอกไม้ด้วยนะ กินได้ด้วยนะคะเออเด็ดชิมได้ อ่ะ นี่
อุ้ยพี่ปูเป้ชิมไปแล้ว
อ่ะในนี้เคี้ยวเลยค่ะ
ชาบู
เคี้ยวเลย หวาน เคี้ยวเลย
เป็นไงเป็นไง
ฮึบ เอ้ย
หวานไหมคะหวานไหมคะ
ยังไม่ได้เคี้ยวเลย อ่านี่คือต้นคะน้าค่ะไดโนเคล อันนี้ก็เป็นดอกเดซี่สีม่วงค่ะ
หอมหอมหอม อันเนี้ยตัวดีที่ทำให้ผึ้งเนี่ยชอบมาตอม ดอกทานตะวัน
ชื่อดอกบานชื่นทานตะวันใหญ่เท่าหน้าชาบูเลย
อันนี้เหมือนทานตะวันเลย
อันนี้เป็นโหระพาไทยค่ะ
เชื่อมงคลมาก
นี
ชื่อมงคลมาก
่
อันนี้เรียกว่าพริกตุ้มค่ะเป็นเม็ดเม็ด
อันนี้อัญชันเหรอคะ
อันนี้ดอกแววมายุรากินได้เหมือนเดิมอ่ะพี่ปูเป้มีภารกิจให้น้องชาบูทำ
อุ้ย
อ่านี่เตรียมไว้แล้ว
เอาแล้ว
นี่ค่ะตะกร้าน้อย
อุ้ยน่ารักมาก
อ่าสำหรับมาเก็บเมล็ดพันธุ์กันค่ะ อันนี้เรียกว่าต้นโหระพาอิตาลีน้องชาบูดมได้นะคะเด็ดดมดูซิหอมไหม เดี๋ยวขยี้ขยี้นิดนึงค่ะ พอเขาโตแล้วเขาก็จะมีดอกแบบนี้อันนี้คือดอกที่ยังไม่สามารถเก็บเมล็ดได้เพราะว่ายังเป็นสีเขียวอยู่
เกือบเก็บแล้ว
อ่าทีนี้ดอกที่จะเก็บได้คือเป็นสีน้ำตาลแล้วแบบนี้นี่ค่ะจับนี่ลูกตัดเลยมีแรงไหมโอ้โห แล้วรู้ไหมคะว่าเมล็ดเขาอยู่ตรงไหนแบมือมาเลยค่ะเฮ้ยนี่เห็นไหมคะ อ้าว
ทำไมเราทิ้งเมล็ดเขาไปล่ะ
มันเป็นเมล็ดจักรจีจักรจีเหรอ
ขนลุกอะ
เออ เราได้เมล็ดแล้วเดี๋ยวพี่ปูเป้จะพาว้าวหลุดออกมาอย่างนี้เลยอ่านไหนๆก็หลุดออกมาแบบนี้แล้วเพราะฉะนั้นพี่ปูเป้จะพาน้องชาบูไปปลูกเออไปเรียนรู้เรื่องการปลูกผักกัน เลยไปกัน
ซิลกี้
น้องไก่น้องไก่น้องชาบูรู้ไหมคะว่าเวลาเราจะปลูกผักอะค่ะเรามีขั้นตอนอะไรก่อนที่เราจะเอาต้นไม้ลงกระถางบ้าง
อย่างแรกเอากระถางต้นไม้มา แล้วก็เลือกใหญ่กลางเล็กที่เราชอบนะคะแล้วก็ใส่ดินตามที่เราชอบไปเลย ใส่เมล็ดเข้าไป แล้วก็เอาดินเนี่ยมาปกๆ แล้วก็เทน้ำแล้วก็ให้แสงพระอาทิตย์มาส่องมาแล้วก็
โอ้โหเก่งมากเลยอะแต่ว่าพี่ปูเป้มีเคล็ดลับอันดับแรกเลยจะต้องมีดินที่ดีเรียกว่าแบบดินต้องอร่อยเออเหมือนเวลาเรากินข้าวใช่ไหมคะพออร่อยเราเป็นไงเราก็โตเหมือนกันต้นไม้ก็จะต้องมีดินที่ดีพี่ปูเป้จะพาน้องชาบูมาทำดินสำหรับที่เราจะเอาไปปลูกผักกัน
มันก็จะโตค่ะ
อ่ะเรามาลงมือทำกันเลยเราก็จะเริ่มจากการใช้เข่งแบบนี้นะคะมันก็จะมีรูระบายอากาศทำให้ดินหายใจได้ใส่ใบไม้แห้งลงไปที่ก้นเลยค่ะต่อมานะคะพี่ปูเป้จะใส่เศษอาหารค่ะเศษอาหารจะมีกลิ่นนิดนึงนะคะน้องชาบูกันหายใจนะคะ
ที่บ้านพี่ปูเป้เศษอาหารทุกอย่างจะไม่ถูกทิ้งเลยค่ะ แต่จะถูกเก็บไว้หมักทำปุ๋ย การหมักปุ๋ยเองช่วยลดขยะจากครัว และยังได้ดินดีๆมาปลูกต้นไม้โดยไม่ต้องซื้อด้วยค่ะ
อ่าต่อมานะคะขี้ไก่นั่นเอง
ให้ให้อันอันนี้ไม่ทำนะอันนี้เอาไปเลย
<laughs> อ่าอันนี้คืออาหารที่ต้นไม้ชอบเลยนะถ้าไม่ใส่อันนี้ก็คือไม่โต เอาชอบโอเคใส่กลับมา และสุดท้ายดินสุขภาพไม่ดีดินสุขภาพไม่ดีก็คือเราปลูกต้นไม้ไม่โตแล้วแล้วก็เหมือนเราใช้ซ้ำหลายๆรอบแล้วต้นไม้ไม่โตเราก็จะเอามาทำใหม่ให้อาหารใหม่เราก็ใส่ปิดด้านบนนะคะกลบให้มิดเลยหลังจากที่เราเทดินลงไปแล้วเราก็จะต้องให้ความชื้นกับทุกอย่างที่อยู่ในนี้เราก็จะทำแบบนี้ทุกๆวันเลยทิ้งไว้ประมาณสามเดือนแล้วก็จะกลายเป็นดินที่เราใช้ปลูกผักที่เรียกว่าดินอันนี้เลยอ่านซิดินอะไร
ดินพร้อมปลูก
โอ้โห ดินอะไรขออีกที
เป้ทำ ปูเป้ทำเอง
เออเราได้ดินแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะไปปลูกต้นไม้ที่น้องชาบูถอนมาเมื่อกี้นี้เลย พี่ปูเป้จะเทดินให้นะคะ อันนี้มันเล็ดมันเล็กไหมคะเล็กมากเนาะเพราะฉะนั้นดินที่ใช้ก็จะต้องเป็นดินที่ค่อนข้างละเอียดพี่ปูเป้ก็เลยใช้ตะแกรงอันนี้นะคะร่อนดินก่อน ทำแบบนี้ค่ะเห็นไหมเราจะได้ดินอันเล็กๆหล่นลงมาเห็นไหมคะ อ่ะมาค่ะได้ดินแล้วนี่นี่อันนี้
เดี๋ยวเอามาเทียบให้ดู
กับอันนี้
นี่อันนี้อันใหญ่กับอันเล็ก
โอ้โหใจเห็นเลยเนาะ เราได้ดินแล้วต่อมาเราก็จะเอาเมล็ดใส่ในนี้นะคะ แล้วก็ตามด้วยดินนิดนึงค่ะโรยๆเบาๆหลังจากนั้นเราต้องให้อะไรคะเนี่ย
ให้น้ำ
รดน้ำเรียบร้อยต้องเขียนว่าอันนี้คือต้นอะไรแล้วก็เราเริ่มเพาะเมล็ดวันที่เท่าไหร่ผ่านไปเจ็ดวันเราก็จะได้แบบนี้เห็นไหมคะพอผ่านไปอีกสักสิบวันต้นก็จะเป็นแบบนี้เลย ภารกิจต่อไป ไปเก็บดอกไม้เก็บผักเก็บผลไม้รวมไปถึงเก็บไข่ไก่ เอามาทำอาหารกัน เย้ไปตามไปกันเลย
อันชัน
อ่าเก็บเลยค่ะนี่อ่ะ
อยากเด็ดมะเขือเทศอ่ะ
นี่ อยากเด็ดมะเขือเทศเหรอมัน
แต่เด็ดไม่ถึง
เก็บถึงหรือยังคะถึงแล้วถึงแล้วตัดนี่โชว์หน่อยโชว์หน่อยว้า
เด็ดแยะเลย
ว กินไหมคะ กินไหมคะ กินไหม ชาบูแหงนมองซิข้างบนมีต้นอะไรรู้จักไหม
ต้นตะขบ
โอ้โหลูกหม่อนทีนี้หนูใช้มือเด็ดได้ไหมมาพี่ไว้เก็บบันไดให้เอามือ
ไม่กล้ากลัวขนมันติดมือ
ไม่ค่ะไม่ติด ดอกนี้สีอะไรคะ
สีชมพูค่ะ
โอ้ยสีชมพู สีชมพูอันนี้เรียกว่าดอกเข็มอินเดีย อันนี้เรียกว่าดอกพวงชมพูค่ะ นี่ลูกอะไรคะอุ้ยทำไมเก่งอะ
ทับทิม
ตัดค่ะ พี่ปูเป้ พี่ปูเป้จะไปปั่นน้ำผัก ไปเก็บไข่ไก่กัน
น่ารักอ่ะ
น่ารัก น่ารักไหมคะ
แล้วเก็บไข่ได้ทุกวันไหมคะ
ได้ทุกวันเลย วันละประมาณแปดฟองถึงสิบฟองเลยค่ะ นี่ค่ะ เราจะไปทำเมนูไข่ม้วนกัน ว้าว ซูชิ ซูชิ
ชาบูได้ลองปลูกผัก เก็บไข่ และรู้จักพืชผักสวนครัวที่ปลูกได้เองข้างๆบ้าน ตอนนี้ได้เวลาเอาสิ่งที่ได้มาทำเมนูแสนพิเศษกันแล้วล่ะค่ะ
วันนี้พี่ปูเป้ก็จะพาน้องชาบูนะคะ มาทำไข่หวาน ซึ่งเป็นเมนูที่เด็กๆน่าจะชอบทานกันค่ะ เราก็ได้ไข่ไก่มาจากในเล้าไก่ที่ปูเป้เลี้ยงเองเลยนะคะ แล้วด้านหน้าก็จะเป็นเครื่องปรุงสำหรับที่เราจะทำไข่หวานกันค่ะ ใช้น้ำมันมะกอกดอกเกลือ
ดอกเกลือ
น้ำตาลทราย งาต่างๆคั่วสุกแล้ว ผงโรยข้าวค่ะ จากผักเคลที่ปูเป้ปลูกเองนะคะ
อ่ะทำเองแล้วลงทุนขนาดนี้เลยเหรอคะไปหาแก้วมาไปหาฝามา
ใช่สิ ใช่ โอ้ อันนี้ก็ยิ่งลงทุนกว่าอีก ทำซีอิ๊วเองด้วย อ่าน้องชาบูตอกไข่เลยค่ะ ถ้าพี่ปูเป้อยากให้สีไข่หวานเราสวยๆนะคะ ก็เอาไข่ขาวออก
อุ้ยอยากลองทำมั่ง
ใช้แต่ หรอคะ อ่ะพี่ปูเป้สอนให้ ชึบ เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งรอก่อนรอก่อนเอารอจึ๊บ อ่า ปล่อยไข่ขาวหล่นเลยค่ะ เอาไข่แดงใส่นี่ อ่า ว้าย ไม่เป็นไร มันเป็นฟองแรก อ่ะ ให้แก้ตัวอีกฟองหนึ่ง ใส่นี่ค่ะ เดี๋ยวหล่น เล่นละ เล่นละอ้าย นี่ โอเค เรียบร้อย เช็ดมือค่ะ เราได้ไข่แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาปรุงรสด้วย น้ำตาลทราย หนึ่งช้อน ใส่ไปเลย พอแล้วค่ะ คนเลยค่ะ คนเบาๆนะคะ ไม่ต้องตีเป็นฟองนะ คนไปเรื่อยๆนะคะ ให้น้ำตาลทรายละลาย ก็เดี๋ยวพี่ปูเป้จะทำข้าว อันนี้ก็จะเป็นข้าว สามารถใช้เป็นข้าวสวยเราก็ได้นะคะ หรือว่าจะข้าวเหนียวหุงปนกับข้าวสวยธรรมดาได้เลยนะคะ เวลาที่เราจะทำซูชิใช่ปะ เราจะมีน้ำสำหรับเอาไปขยำในข้าว ให้มันหวานหวานเปรี้ยวๆ ทำมาจากน้ำส้มสายชูมังคุดที่พี่ปูเป้ทำเองด้วยนะ
มังแท้
ใช่ รู้จักมังคุดใช่ไหมคะ หนูกินไหม กินมังคุดไหมคะ ไม่กินอีกเหรอ
ชอบกินเงาะ
นี่ นี่พยายามหาอะไรที่
เงาะป่า
อันนี้ก็ใช้เป็นแบบน้ำส้มสายชูมังคุดผสมกับน้ำตาลแล้วก็เกลือนิดหน่อย
พี่ปูเป้ทำเองหมดเลยเหรอคะ
ใช่
ทำนานไหมล่ะคะ
พี่ปูเป้ทำอันนี้มาสิบปีแล้วนะ ที่เริ่มทำอะไรแบบนี้มา น้องชาบูกี่ขวบคะ
เจ็ดขวบค่ะ
เจ็ดขวบ ตอนพี่ปูเป้เริ่มทำอ่ะ ชาบูยังไม่เกิดเลยนะ ข้าวเนี่ยต้องรอเซตตัวประมาณ สิบถึงสิบห้า นาทีนะคะ เดี๋ยวเราปิดข้าวทิ้งไว้แบบนี้นะคะ ระหว่างรอข้าวได้เราก็จะไปทำไข่หวานกัน พี่ปูเป้จะเทน้ำมันใส่ถ้วยไว้แบบนี้ อ่า ทาให้ทั่วเลยค่ะ เราจะไม่ใช้ไฟร้อนมากนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะกลายเป็นไข่เจียว ตักไข่ออกมานะคะ แบบนี้ แล้วค่อยๆนะคะ เราอันนี้สุกนิดนึงนะคะ เกลี่ยไข่ให้มันบางๆ เห็นไหมคะ จากนั้นเราก็จะเริ่มพับ
อุ้ย
เห็นไหมคะ นี่ เราจะทำชั้นๆแบบนี้ไปเรื่อยๆ เราก็จะเรียกว่าเป็นไข่ม้วน ปึ๊บ อ่า
อันนี้มันไข่เจียวเลย
ใช่ค่ะ
ก็เริ่ม
โอ้
โอ้ย
เอามา พอมันเริ่มสุกเราก็เอาอันนี้มาแปะทับ แบบนี้ค่ะ
จริงเหรอก็ต้องเอาอันที่มันอยู่ด้านล่างพับเข้ามาข้างในเหรอคะ
ใช่ อ่ะ แบบนี้ ฮึบ ว้าว
เออเสียวอ่ะ
อ่ะ ระหว่างรอสุกเดี๋ยวเราทำฝั่งนี้ได้ไหมคะฝีมือชาบู ใช่ไหม ปั้นข้าวกันโอเค
ฝีมือเราสองคน
นี่ข้าวก็ได้แล้ว มาดูสิ ไป เอามือจุ่มน้ำนิดหน่อยไม่ต้องเยอะ ปั้นให้เป็นก้อนๆเลยค่ะ แบบที่น้องชาบูชอบเลยนะคะ ก้อนแค่ไหนก็ได้นะคะ อ่ะ มา ปั้นแล้ววางไว้แบบนี้ ปั้นใช้กำแบบนี้ลูก กำ กำ
การลงมือทำเองทำให้เราภูมิใจกับของง่ายๆได้เสมอเลยค่ะดอกไม้กินได้และสมุนไพรสดจากสวนช่วยเติมจินตนาการให้เมนูธรรมดากลายเป็นของว่างที่ทั้งสวยและดีต่อสุขภาพด้วยค่ะ
ตำแรงๆตำแรงๆอื้อหือโอ้โห เอามือปิดไว้ด้วย เอามือปิดไว้ด้วย
เสียงดนตรีเลยอ่ะอุ้ยทำไมมันละเอียดกว่าหนูอะละเอียดมาก
ใส่เนย
เหมือนน้ำเชื่อมอ๋อ
ใส่น้ำผึ้ง ใส่เกลือนิดหน่อย
พืชผักที่เราปลูกเองนอกจากจะปลอดภัยยังสดชื่นได้ในทุกคำเลยค่ะ
แล้วก็กดปั่นเลย มาแล้ว ว้าว อ่าและนี่ก็คือเมนูจากผลผลิตที่เราเก็บมาจากในสวนที่พี่ปูเป้ปลูกเองทั้งหมดแต่ปรุงโดยน้องชาบู
ทุกเมนูในวันนี้มาจากสิ่งที่พี่ปูเป้ดูแลและตั้งใจทำเอง และวันนี้ก็เป็นวันที่ชาบูได้ลองลงมือทำทุกขั้นตอนด้วยตัวเองค่ะ
เราต้องลองจิบน้ำผักผลไม้นิดหนึ่ง
ยังไม่เกี่ยว โน
เฮ้ยมันเกิดคือกินแล้วมันจะอย่างนี้เลยจริงๆ
นะ
ปิ๊ง
อร่อยนะเนี่ย คล้ายๆกีวี
อืม
ถ้าน้องๆคนดูอะค่ะเขาอยากเป็นเกษตรกรคนเมืองต้องทำยังไงบ้างเหรอคะ
เริ่มจากการปลูกอะไรก็ได้ค่ะต้นเล็กๆที่เราชอบกินแล้วเราก็ค่อยๆขยับขยายเป็นกระถางใหญ่ๆขึ้นเรื่อยๆแบบนี้ค่ะก็จะทำให้รู้สึกว่าสนุกไปกับมันนะคะอ่า
อ๋อแล้ววันนี้น้องชาบูฝึกงานเป็นเกษตรกรคนเมืองผ่านไหมคะ
โอ้โห มีกี่นิ้วนะเนี่ยมีสิบนิ้วให้สิบผ่านไปเลยค่ะ โอ้โหปรบมือเสียงดังมาก
ขอบคุณพี่ปูเป้มากเลยนะคะ
ค่ะ
ที่สอนให้หนูเป็นเกษตรกรคนเมืองค่ะ
โอ้ยินดีค่ะแล้วกลับมาเที่ยวบ้านพี่ปูเป้อีกนะคะสวัสดีค่ะ
ค่ะ ค่ะ ช่วงหน้าน้องชาบูจะพาเพื่อนๆไปเที่ยวที่ไหนฝากติดตามด้วยนะคะบ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ
โอ้โห
ว้าย ร้อนร้อนร้อนโอ๊ยร้อนร้อนร้อนโอ๊ย โอ๊ยฝนตกอ่ะ
โอ้โห ปักตะไคร้เหรอ
ค่ะตะไคร้ค่ะ หนูทดลอง Little Explorers